สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม เป็นประเด็นคำถามที่ใครหลายคน ได้สงสัย เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ของพรรคเพื่อไทย ที่ได้ประกาศ ก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง เป็นจริงหรือไม่ ต้องตอบแบบนี้ครับ เป็นจริง ล่าสุดนะครับพรรคเพื่อไทย ได้ออกมายืนยันชัดเจน เงินดิจิทัล 10,000 บาท ได้ทุกคน ตั้งแต่ อายุ 16 ปีขึ้นไป มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เป็นคำถาม เมื่อไหร่ จะได้ใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุด ได้มีการสื่อสารออกมาแล้ว จากนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน โดย ได้ยืนยัน ชัดเจน ว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะเริ่มใช้ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไป นะครับซึ่งเงื่อนไข ของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ขอทบทวนเงื่อนไข กันอีกรอบ เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก นะครับ ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนก็ตาม มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ทุกๆคน จำนวน คาดว่าประมาณ 50 ล้านคน โดยงบประมาณในครั้งนี้ จะใช้งบประมาณ 550,000 ถึง 560,000 ล้านบาท และ เงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้ สามารถใช้ครั้งเดียวได้ ใช้รวดเดียวได้ หรือจะใช้กี่ครั้งก็ได้ แต่การใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาท จะต้องใช้ภายในรัศมี ระยะเวลาระยะ 4 กิโลเมตร ระยะเวลา 6 เดือนเท่านั้น หากไม่ใช้ภายใน 6 เดือน ก็ถือว่าจะใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทไม่ได้ ซึ่งสามารถใช้หลายหลายครั้งก็ได้ สามารถใช้หลายๆครั้งภายใน 6 เดือนก็ได้ จะแบ่งจ่ายใช้ก็ได้ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าจะมีการแบ่งเป็นจำนวนงวดสำหรับ 10,000 บาท อาจจะเป็นงวดละ 2,500 บาท งวดละ 5,000 บาท แต่ล่าสุดชัดเจน นายกพรรคเพื่อไทย นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ได้ออกมายืนยันชัดเจน หลังจากที่คณะรัฐมนตรีครม.ชุดใหม่ในรัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่อวันที่ 5 เมื่อวันนี้ เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท นายกเศรษฐาได้ออกมายืนยันชัดเจนว่า จะไม่มีการแบ่งจ่าย จะไม่มีการแบ่งงวดจ่าย จ่ายครั้งเดียว 10,000 บาท และที่สำคัญจะเริ่มจ่ายเริ่มใช้ได้ประมาณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 ก็ถือว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับ เป็นการอัปเดตล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ